ฝากเอาไว้ก่อนนะคะ Lalisaงานนี้ค่ะน้องมันนี่ต้องยอมให้พี่เขาไปก่อนนะคะ คราวหน้าค่ะไม่แน่ค่ะ น้องก็อาจจะกลับมาแซงพี่ก็เป็นได้นะคะ อัปเดตล่าสุดค่ะหลังจากไล่บี้กันมานะ ระหว่าง เอ็ม วี เพลง Lalisaกับ Dance Performance อย่างมันนี่ค่ะ ยอดวิวเนี่ยไล่กวดกันมากเลยนะ เรียกว่ากวดกันสุดฤทธิ์ค่ะ แต่ว่ามาวันนี้ค่ะ เพลง Lalisaนะคะเข้าวินไปก่อนค่ะ ยอดวิวแตะทะลุ สี่ร้อย ล้านวิวนะคะ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ก็ได้โปสเตอร์สวยๆมาครองเลยนะคะ ซึ่งจริงๆก็ห่างจากเพลง Money เนี่ยเพียงแค่ สอง ล้านเท่านั้นเองนะคะ ก็คราวหน้าค่ะห้ามเผลอนะคะ ไม่แน่ค่ะน้องก็อาจจะกลับมาแซงได้นะคะ อันนี้ค่ะเป็นโปสเตอร์อันใหม่ค่ะที่ทาง วาย จี จัดให้นะคะ ก็สวยงามมากๆค่ะ โดยเพลง Lalisaนะคะใช้เวลาค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด วันนะคะ ก็ทำยอดวิวแตะทะลุ สี่ร้อย ล้านวิวนะคะ ก็เลยส่งผลให้ลิซ่าค่ะกลายเป็นศิลปินหญิงเดี่ยวนะคะ ที่ออกโซโล่มาค่ะ ทำยอดวิวทะลุ สี่ร้อย ล้านวิวเนี่ยเร็วที่สุดนะคะ ก็ปังปุริเย่ไปเลยค่ะ ยืนหนึ่งอีกแล้วนะคะ ส่วน top นะคะบุคคลชั้นนำของวงการ K-pop ค่ะ เห็นเขามีการจัดอันดับกันนะคะ top ห้าค่ะ แบ็คพิงค์ติดอยู่ สอง คนนะคะ นั่นก็คือน้องลิซ่ากับพี่จีซูนั่นเองนะคะ โดยไล่ตามลำดับนี้เลยนะคะ อันดับหนึ่งค่ะเป็นของจองกุก บี ที เอส นะคะ อันดับที่สองค่ะเป็นของน้องลิซ่าค่ะ สามเป็นของ วี บี ที เอส นะคะ สี่ก็พี่จีซูนะคะ แล้วก็ห้าค่ะจิน บี ที เอส นั่นเองค่ะ เรียกว่าเออในวงการ K-pop เนี่ย แบ็คพิงค์กับ บี ที เอส เนี่ยก็เป็นทั้ง King แล้วก็ Queen นะคะ ยึดหัวหาดค่ะ ทุกชาร์ตทุกการโหวตทุกการสำรวจกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็น่าสนใจนะคะ เป็นผล SHAZAM ค่ะ ก็มีมาให้ชื่นใจด้วยเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเพลง เอส จี ค่ะ ก็มีคนค้นหานะคะ ผ่านแอป SHAZAM เนี่ยทะลุ หกแสน เข้าไปแล้วนะคะ ซึ่งแอปนี้ก็เป็นแอปไว้ค้นหานะคะ เพลงที่ไม่รู้จักหรือว่าเพลงที่ชอบหรือว่าสนใจนั่นเองนะคะ แล้วมีคนมากดค้นหาเยอะๆแบบนี้นะคะ ก็แปลได้ว่าค่ะ มีคนสนใจเพลงนี้เนี่ยเพิ่มมากขึ้นนั่นเองนะคะ แสดงว่าก็มีการเข้าไปเจาะในกลุ่มใหม่ๆเพิ่มขึ้นนั่นเองนะคะแอดเห็นมีผลอัปเดตมาแล้วนะ ก็เลยเอามาให้ฉลองกันนะคะ วันนี้ค่ะ มาฉลองให้กับเพลง Lalisaของน้องลิซ่าค่ะ ที่แตะทะลุ สี่ร้อย ล้านวิวไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมกับโปสเตอร์สวยๆ อันนี้ของเธอนะคะ ส่วนของเพลง Money คิดว่าอีกวันสองวันเนาะก็น่าจะได้เห็นโปสเตอร์ทะลุ สี่ร้อย ล้านวิวตามไปติดๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า